สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน โอ้ยไปตาเลียตูนสาวดำค่ะ บ้านน้ำท่วมนะคะ บ้านน้ำท่วมท่านผู้ชมนะคะ ตามหาตัวเลข ที่สาวดำเอาลงให้ FC นะคะ <laughs> ฝนตกน้ำท่วม ปรากฏว่าไม่มีไอ้นั่นค่ะ <laughs> ตามหานะคะ ตามหาไอ้ <laughs> มาเจอแล้วค่ะท่านผู้ชม กองอ้อย่ออยู่ใต้โต๊ะเพราะว่าน้ำท่วมบ้านแล้วมันไหลไปค่ะ มันครึ่งแข้งท่านผู้ชมเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ <laughs> ก็ยังดียังเห็นอยู่นะคะลางๆอ่ะตาเกี้ยงนะคะ057 975 2ตัว59 57 97 07และ90จ้า มันดีแล้วจ้ะพอสาวดำเห็นก็เอามาจับออกทีละใบละใบค่อยๆเอาออกพัดลมพัดค่ะแต่ว่าเห็นพอลางๆอยู่ท่านผู้ชม ถ้าจะเขียนใหม่ก็กลัวท่านจะจำตัวเลขไม่ได้เนาะค่ะ อันนี้ไปแล้วนั่นปู่โคราช2ค่ะ071นะคะ แล้วก็375 975 2ตัวมี71 57 37และ97ค่ะโอ้ยแม่ถือกระกัก3ตัวเผลอๆถูกหลายใบด้วยงวดเนี่ยนะคะ เหมือนตัวเมื่อกี้นี่แหละนะคะเพราะว่าดูสิทุลักทุเลเหลือเกิน ไม่ต้องเขียนใหม่นะคะ นี่แหละคือของจริงนะคะ อาม่า379 937ห่วยโอ้ยตัวเดียวกันเลยจ้ะท่านผู้ชมแล้วก็509เลข2ตัวมี79 37และ59นะคะจางวางใช่ละโอ้ยแต่ละใบอีพอยแม่ดีแล้วค่ะที่เห็นมาทุกใบค่ะ แต่ว่าสาวดำเอาตากแดดไว้นะคะไอ้นั่นแล้วก็มาค่อยๆดึงออกทีละใบนะคะ เพราะว่าสีออกหมดแล้วค่ะ แต่ก็ยังพอเห็นลางๆนะคะ มาเอาพัดลมเป่า ก็พอเห็นนะคะอ้าวอาจารย์แม่อุบลนะคะ097และ507 703ค่ะ2ตัวก็มี59 07และ97ท่านผู้ชมอันนี้สูตรของสาวดำนะคะ ถ้าเลขท้ายรางวัลที่1นะคะ เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวนะคะ ถ้ามีใน7ตัวนี้มี6มี5มี9มี3มี0มี7มี1นะคะ แคปเอาไว้ค่ะ37ตัวนะคะ องค์พ่อศรีสุโธค่ะเบิ่งดูของอีพอไอ้น้ำมันนั่นหมดเลย <laughs> ก็ยังเห็นชัดนะคะ975 507 2ตัวมี75และ07เท่านั้นนะคะ นะคะก็ยังดีแล้วค่ะดีแล้วค่ะที่เห็นค่ะ สาวดำก็หานะคะนุ่นน้ำไหลเพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วนะพอน้ำท่วมปุ๊บมันก็ไอ้นี่ไงค่ะมันไหลน้ำครึ่งแข้ง มันก็ไหลแหละเดินนี้ละนาดเลยค่ะ ทั้งถ้วยทั้งชามทั้งการน้ำร้อน กล่องข้าวกระติบข้าว หม้อข้าวนะคะ บ้านต่ำน้ำไหลเทมาหมดเลยนะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะยังดีนะคะนี่นะนี่ยังดีนะที่เราเห็น ที่สาวดำเห็นแล้วก็ยังมีตัวเลขพอเห็นอยู่นะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้759 057 59 07และ79นะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะท่านผู้ชม มาแล้วปู่เทพาโคราช3ค่ะ ปู่เทพาโคราช3นะคะ ท่านให้มาหางเดียวกับ973และ73และก็74ลองนะคะเลขล่างให้08และก็17นะคะของพ่อปู่เทพารักษ์โคราชนะคะปู่เทพารักษ์โคราชค่ะ นะคะชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะท่านผู้ชม ปู่สมนึกค่ะงวดที่แล้วท่านเข้า3ตัวนะคะ508นะคะเข้า3ตัวหลังนะคะ เห็นไหมคะ งวดนี้ท่านให้มา537 705และ517 2ตัวให้37 05และ17นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะอ๋อ นะคะ ไอ มันเปียกน้ำสีมันออกใส่กันแต่ก็ยังดีนะคะเราก็ยังมองเห็นชัดเจนเนี่ยนะตัวหนังสือตัวใหญ่เนาะ ย่าไพรีมาแล้วแถม759นะคะ759แล้วก็517 2ตัวมี59 17และ79นะคะ อีกไม่นานแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ฮู้กันแล้วว่าไผถือผู้ใดออกตัวใด ค่ะ นะคะออกตัวไหนออกตัวไหน อาจารย์พลกทมค่ะ057 371 097 2ตัวมี57 71 07และ97นะคะ อย่าลืมนะคะทะเบียนรถสาวดำนะคะ ใครที่ มีพอมีปัจจัยเยอะซื้อทะเบียนรถสาวดำหน่อยนะคะ ขอเสี่ยงโชคกับรถสาวดำด้วยนะคะจะได้มาเอารถออกให้สาวดำขี่หน่อยค่ะ4 เดือนแล้วรถที่เขาซ่อมเสร็จอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าอำเภอเมืองพลค่ะ นะคะค่ะมีปัจจัย ซื้อนะคะทะเบียนรถสาวดำค่ะ067นะคะ ถูกอาจจะเข้า2ตัวหรืออาจจะเข้า3ตัวนะคะ สาวดำคนพูดตรงๆชอบใช่ไหมคะ ใครที่ชอบคนพูดตรงๆต้องฟังสาวดำ นะคะ ท่านฟังมาเป็นปี2ปี3ปี4ปีก็จะได้รู้ว่าสาวดำนี่พูดตรงนะคะ ว่าไม่มีก็คือไม่มี บอก FC ว่าให้ซื้อทะเบียนรถสาวดำนะคะใคร ซื้อ ถูกเยอะๆจะช่วยกันออกรถเอารถให้สาวดำมาขี่นะรถไม่มีขี่ <laughs> 4 เดือนแล้วค่ะอ้าวน้องเพ้นค่ะ917 579 037 2ตัวมี17 79และ37นะคะท่านผู้ชม พูดตรงๆอ้อมค้อมไม่เป็นนะ <laughs> อันนี้อาจารย์พลกทม ของท่านก็เคยเข้าแต่ละอาจารย์ที่ให้มาในสวนธรรมนี่มีแต่ มีสถิติเข้าทั้งนั้นละค่ะ037 507และ970นะคะของอาจารย์พลกทมท่านก็มีผลงานมาแล้วนะคะทุกอาจารย์ที่ให้มาเนี่ยมีผลงานมีเข้า3ตัว2ตัวบนล่างทุกคนเลยค่ะ2ตัวก็มี57 50 97และ07ค่ะ อาจารย์แมวอุบลงวดเมื่อกี้เข้า19เข้า19นะคะงวดนี้ให้มาแล้ว539 035 907นะคะ2ตัวมี59นะคะ3907และ79นะคะ มาแล้วค่ะปู่เจ๊กนะคะเพิ่งมาเยี่ยมลูกหลานนะคะงวดแรกนานแล้วท่านไม่ได้มานะคะ057 517 2ตัวมี80และ09ค่ะท่านผู้ชมนะคะ นะคะ ดูนะคะดูเลยจ้ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะท่านผู้ชมเลขในส่วนทำ นะคะท่านสังเกตนะคะมัน เลขมันจะซ้ำกันแทบทุกอาจารย์เลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเข้า3ตัว2ตัวนี่เข้ากันเป็น10ใบเลยนะคะ อ้าวนี่ค่ะอาจารย์เพิกเมืองพลนะคะโอ้ยขอโทษอาจารย์เพิกปากเกร็ด นะคะให้มาแล้วนะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะงวดนี้ให้มา039 579 936 059และ931นะคะ2ตัวก็จะมี39 79 59 36และ57จ้า ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วนะคะ เอออาจารย์เรียกรับอยู่ไหน ฮะ เลขอาจารย์เลขลับอยู่ไหนมีตรงไหนเนาะบัดนี้เนาะ ลองหาก่อน ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ507 371 297 439 2ตัวให้มา3907 1797นะคะ ว้ย เลขผู้ใหญ่ใจ ผู้อาจารย์เลขลับที่ใส่นอกบัดนี้หาบ่พอ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ นะคะสถิติท่านเข้า3ตัว บน2ครั้งแล้วนะคะ297 307 072 597 937และนี่067ทะเบียนรถสาวดำค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ ใครที่พอจะมีเงินเยอะๆซื้อตัวหนักซื้อหนักสักหน่อยนะคะออกทะเบียนรถสาวดำอย่าลืมช่วยสาวดำเอา มาเอารถออกให้สาวดำขี่หน่อยนะคะ <laughs> สาวดำไม่มีตังค์อ้าวนี่นะปู่โคราช1957 097 308 073นะคะ2ตัวก็มี73 59 08 97และ57นะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่มาแล้วทะเบียนรถสาวดำค่ะ6067นะคะ สาวดำทะเบียนรถสาวดำแต่ออกนะคะ ออกเลยนะคะให้ FC ได้ ถูก นะคะ มาเอารถออกให้นั่งกินเด้อพี่น้องเอ้ยนะเอ๊ะ เลขของอาจารย์ เลขลับอยู่ไสมันนี่โอ้ย พ่อแม่เอาตะคือพ่ออยู่ไสเนาะบ่ดีเนาะ โอ้ยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ใช่จริงด้วย ใบของอาจารย์เลขลับอยู่ไหนนี่ ต้องหาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไว้คลิปหน้าเด้อ <laughs> ขอทุกท่านโชคดีค่ะนะคะโอ้โหก็คิดพ่อเที่ยวก้อนกับของอาจารย์เลขลับหายของเล่าเขา3ตัวตรงเลยค่ะให้มา2หาง บอยนั่งระวังว่าจะว่าของอาจารย์เลขลับไปใส่ พี่ปออีแม่เอ่ย แม่นอีหลีของเราให้ตัวแดงมีบ่เนาะ แม่นเพิ่นให้มาแล้วเนาะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อาจารย์เลขลับ แนวฝนตกน้ำมันท่วม พี่น้องมึกเด้อ โอ้ย บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยอาจารย์เลขลับ โอ้ยอยู่ไสเนาะบัดนี้ผู้ใดมีใบของอาจารย์เลขลับส่งมาให้ เนี่ยสาวดำเนี่ยเด้อ หาบ่พอแล้วเพราะว่าน้ำท่วมมันกระจัดกระจายไปไสบุนี่ ไม่มีจริงๆอะเนาะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า